มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตัวแทนหมู่บ้าน อั๋นภูวนาถข้องใจ คดีกำนันนก ทำไมถึงไม่เปิดกล้องให้สาธารณชนได้ดู สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจโหนกระแสได้เผยข้อความระบุว่าอั๋นภูวนาถข้องใจ ทำไมไม่เปิดกล้องวงจรปิดบ้านกำนันนกให้กับสาธารณชนได้ดู ถามจะเสียรูปคดียังไง ช่วยอธิบายทีวันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผบตรกล่าวแถลงรายละเอียดข้อมูล หลังจากเจ้าหน้าที่สามารถกู้ข้อมูลเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดในงานเลี้ยงบ้านกำนันนกที่เกิดเหตุ ยิงสารวัตรแบงค์ โดยไม่ได้เปิดภาพให้สาธารณชนได้ดูนะคะ แต่เป็นการเล่าให้ฟังเท่านั้นค่ะ ล่าสุดนะคะ อั๋นภูวนาถโพสต์ข้อความถึงประเด็นดังกล่าวระบุว่าเรียกร้องให้เปิดกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุต่อสาธารณชนครับและประชาชนพร้อมที่จะยืนเคียงข้างตำรวจ เพราะเราทุกคนอยากให้ตำรวจยืนข้างประชาชนเช่นกัน ทำไมถึงให้ดูไม่ได้ ทำไมถึงจะเสียรูปคดี เสียยังไง อธิบายซิ แฮชแท็ก เอ๊ะ ทั้งนี้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเช่น เห็นด้วยค่ะ ควรจะเปิดให้ประชาชนได้ดู สนับสนุนอีกหนึ่งเสียง บางอย่างมันมีเหตุผล มีพกสาวไปด้วยเมียรู้หรือเปล่า อย่ารู้เยอะ หอมปากหอมคอก็พอ ยากที่จะเชื่อคดีที่ผ่านๆมาก็เห็นเงียบกริบ ยิ่งเป็นคดีตำรวจพัวพันมากมายขนาดนี้เดี๋ยวก็เงียบ ตัวแทนของหมู่บ้านอั๋นภูวนาถข้องใจคดีกำนันนกทำไมไม่เปิดกล้องให้สาธารณชนได้ดู ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ